มนุษย์เราไม่สามารถเลือกเกิดได้ สุดแท้แต่บุญกรรมของแต่ละบุคคล แต่ก็สามารถเลือกที่จะกระทำได้ ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ตัวเราเท่านั้นที่เป็นผู้เลือก บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ถ้ามีความขยันอดทนในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็สามารถสร้างฐานะ ความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นได้ และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่บางคนโชคดี เกิดในตระกูลดีมีฐานะร่ำรวย มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย แต่กลับทำตัวไม่ดี ทำตัวเองให้ตกต่ำ แล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีก เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ชั้นประถม ผมมีเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่งชื่อสมชาย สมชายเป็นลูกชายคนเดียวของเสี่ยสมชัย ซึ่งมีฐานะระดับเศรษฐีประจำอำเภอที่ผมอยู่ก็ว่าได้ เสี่ยสมชัยทำธุรกิจค้าขายวัสดุก่อสร้าง และรับเหมาก่อสร้าง โดยการประมูลงานจากทางราชการด้วย จึงถือว่าสมชายโชคดีกว่าหลายๆคน ที่เกิดมาก็มีทุกอย่างให้พร้อม ส่วนตัวผมเอง ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนัก เพราะคุณพ่อกับคุณแม่ผมจะมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะทำนา ผมมีพี่น้อง3คน โดยผมเป็นลูกคนโต พ่อกับแม่ผมจึงต้องรับภาระหนัก ในการส่งเสียลูกๆเรียนหนังสือ หลังจากผมเรียนจบชั้นประถมแล้ว ผมจึงมีโอกาสเข้าเรียนต่อชั้นมัธยม ในโรงเรียนประจำอำเภอ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนัก ส่วนสมชายนั้นก็เข้าเรียนต่อโรงเรียนเดียวกันกับผมเหมือนกัน แต่จะอยู่กันคนละห้อง สมชายนั้นนอกจากจะเกิดมาโชคดีเพราะมีพ่อรวยแล้ว ยังมีหน้าตาหล่อเหลาอีกต่างหาก แต่เสียตรงที่เขาเป็นคนหัวแข็ง ไม่ค่อยทำอะไรถูกระเบียบของโรงเรียน ที่สำคัญไม่ค่อยสนใจเรียน ส่วนใหญ่จะติดเล่นซะมากกว่า จนทำให้คะแนนสอบออกมาไม่ค่อยดีนัก แต่เสี่ยสมชัยก็ยังอุตส่าห์จ้างครูมาสอนพิเศษให้สมชายที่บ้านหลังเลิกเรียน แต่สมชายก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเหมือนเดิม ผมเองจะไม่มีโอกาสได้เรียนพิเศษเหมือนเพื่อนคนอื่น เพราะหลังเลิกเรียน ผมจะต้องรีบกลับบ้านเพื่อช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้าน โดยผมและน้องๆจะแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เมื่อทำงานเสร็จแล้วก็จะทำการบ้านต่อ ทำการบ้านแล้วถึงจะได้กินข้าว โดยผมจะทำเช่นนี้จนเป็นกิจวัตรประจำวัน ชีวิตของสมชายช่างแตกต่างกับผมมาก เขาไม่ต้องทำงานอะไรเลย เพราะจะมีคนรับใช้คอยทำให้ทุกอย่าง เงินทองก็มีให้ใช้อย่างไม่ขาดมือ และไม่ว่าสมชายจะต้องการอะไร เสี่ยสมชายผู้เป็นพ่อก็จะหาซื้อมาให้ทุกอย่าง จนสมชายเกิดความเคยตัว เพราะไม่เคยมีใครขัดใจ ยิ่งนานวันสมชายก็ยิ่งเอาแต่ใจมากขึ้น จนติดเป็นนิสัย เวลาไปโรงเรียนเขาจะไม่ค่อยเข้าเรียน ชอบตั้งตัวเป็นหัวหน้าแก๊ง โดยจะมีกลุ่มเด็กเกเรประจำโรงเรียนมาเป็นลูกน้องหลายสิบคน ช่วงที่สมชายอยู่ม.ปลายก็ยิ่งไม่สนใจการเรียน ชอบหนีเรียนเป็นประจำ โดยจะพาพรรคพวกจับกลุ่มสูบบุหรี่ในห้องน้ำ และข่มขู่นักเรียนรุ่นน้อง พร้อมทั้งแซวนักเรียนหญิง จนนักเรียนส่วนใหญ่เข็ดขยาดไปตามๆกัน เคยมีคนรายงานฝ่ายปกครอง แต่ก็ได้แค่เรียกไปเตือน แต่สมชายก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม จนนักเรียนส่วนใหญ่รู้กันว่า เสี่ยสมชายคงจะเส้นใหญ่ จึงไม่มีใครกล้าแตะต้องลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ยิ่งทำให้สมชายได้ใจมากขึ้น หลังจากผมเรียนจบม.ปลายแล้ว ผมจึงเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อหางานทำและส่งตัวเองเรียนต่อ เนื่องจากคุณแม่ผมจะต้องรับภาระส่งน้องชายผมอีก2 คนเรียน ผมจึงต้องช่วยแบ่งเบาภาระท่าน ส่วนสมชายถึงแม้ว่าจะมีผลการเรียนที่แย่ แต่ก็สามารถเรียนจบพร้อมเพื่อนได้ ด้วยเหตุผลกลใดนั้นก็พอจะเดาออก เมื่อเรียนจบแล้วเสี่ยสมชัยได้ส่งให้ลูกชายเรียนต่อปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยเอกชนที่มีชื่อแห่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายจะแพงแค่ไหนก็ไม่มีปัญหา เพราะเสี่ยสมชัยมีพร้อมอยู่แล้ว หลังจากผมเข้ากรุงเทพแล้ว ผมได้งานทำที่โรงงานแห่งหนึ่ง ผมภูมิใจที่สามารถหาเงินใช้ด้วยตัวเอง และไม่ต้องรบกวนเงินจากทางบ้าน หลังเลิกงานผมจะใช้เวลาเรียนต่อที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งโดยเรียนภาคพิเศษ ผมเรียนไปทำงานไปด้วย ทำให้ชีวิตผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเพิ่มพูนประสบการณ์มากขึ้น ในที่สุดผมก็สำเร็จการศึกษา รับปริญญามาด้วยความภาคภูมิใจ เวลาที่ผมกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด ผมก็มักที่จะถามถึงข่าวคราวของเพื่อนเก่าอยู่เสมอ และครั้งนี้ผมก็ได้ข่าวของสมชาย จากเพื่อนผมคนหนึ่งว่า ตั้งแต่สมชายไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยนิสัยเดิม ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซ้ำร้ายยิ่งกว่าเดิมอีก คือจะชอบคบเพื่อนที่ชอบเที่ยวเตร่ตามสถานบันเทิงยามราตรี คบผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า เงินทองที่เสี่ยสมชายส่งไปให้เรียนก็ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย นอกจากสมชายจะชอบเที่ยวแล้ว ยังชอบเล่นการพนันฟุตบอลอีก เล่นจนกระทั่งติดการพนันงอมแงม โดยไม่สนใจการเรียน ทำให้ผลการเรียนตกต่ำ ซึ่งเสี่ยผู้เป็นพ่อก็หารู้ไม่ว่า ลูกชายกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคืนหนึ่งสมชายก็ได้ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในผับแห่งหนึ่ง สาเหตุเรื่องแย่งจีบผู้หญิง จึงเกิดการทะเลาะวิวาทระหว่างสองกลุ่ม จนทำให้วัยรุ่นฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บสาหัส พอเรื่องถึงตำรวจมีพยานยืนยันว่า เห็นสมชายเป็นคนลงมือก่อน ทางคู่กรณีต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด จึงต้องเดือดร้อนถึงเสี่ยสมชัย ต้องวิ่งเต้นคดีเพื่อช่วยลูกชาย ในที่สุดก็ไม่สามารถเอาผิดสมชายได้ เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ และสมชายยืนยันว่าป้องกันตัว เมื่อสมชายรอดพ้นคดีมาได้ คงเป็นเพราะบารมีผู้เป็นพ่อช่วยเอาไว้ แทนที่สมชายจะสำนึกผิด กลับยิ่งลำพองในตัวเองมากขึ้น ต่อมามีหนังสือจากทางมหาวิทยาลัย ส่งถึงเสี่ยสมชัยแจ้งให้ทราบว่า สมชายได้พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้ว เนื่องจากมีผลการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ จึงไม่สามารถที่จะเรียนต่อไปได้ แต่เสี่ยสมชัยก็ไม่เคยดุด่าลูกชายเลย หลังจากเรียนไม่จบมหาวิทยาลัย เสี่ยก็ให้ลูกชายกลับมาอยู่บ้าน โดยให้มาช่วยดูแลกิจการที่ร้าน แต่แทนที่สมชายจะกลับเนื้อกลับตัวเปล่าเลย สมชายก็ยังเป็นสมชายคนเดิม ทำตัวเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ เที่ยวเตร่เหมือนเดิม และที่สำคัญคราวนี้ สมชายตั้งตัวเป็นเจ้ามือ รับแทงพนันฟุตบอลเอง โดยตั้งตัวเป็นขาใหญ่ประจำอำเภอ เพราะมีนักเลงมาเป็นลูกน้องหลายคน เพื่อไว้ทวงหนี้พนันบอล ถ้าใครเสียแล้วไม่ยอมจ่าย ก็จะต้องเดือดร้อน มีทั้งข่มขู่และทำร้ายร่างกาย จนไม่มีใครกล้าเบี้ยว เมื่อกิจการโต๊ะพนันฟุตบอลของสมชายเริ่มไปได้ดี เพราะมีลูกค้าจำนวนมาก สมชายก็ยิ่งดีใจ โดยไม่สนใจว่านักเล่นการพนันส่วนใหญ่ จะเป็นเด็กนักเรียนและกลุ่มนักศึกษาก็ตาม เขาสนใจแต่เพียงว่าทำอย่างไรจะให้คนมาแทงพนันบอลให้ได้มากๆ จนทำให้เยาวชนในอำเภอที่ผมอยู่ ติดการพนันฟุตบอลกันงอมแงม เมื่อเล่นเสียเงินจำนวนมาก บางคนก็หาเงินมาจ่ายให้ไม่ทัน ก็จะโดนลูกน้องของสมชายตามทวงจนต้องหนีไม่เป็นอันเรียนหนังสือ สุดท้ายก็ต้องคิดวิธีหาเงินทางลัด โดยการลักขโมยปล้นจี้ จนถูกตำรวจจับเสียอนาคตมาแล้วก็มี นอกจากสมชายจะเป็นเจ้ามือโต๊ะพนันฟุตบอลแล้ว สมชายยังเป็นเอเย่นค้ายาบ้าอีก จนทำให้กิจการนอกกฎหมายของสมชาย ร่ำรวยอย่างผิดหูผิดตา แต่กลับทำให้ชาวบ้าน ผู้หาเช้ากินค่ำต้องเดือดร้อน จากปัญหาลูกหลานติดยา และยังติดเล่นการพนันอีก วันหนึ่งได้เกิดเหตุสลดขึ้น เมื่อมีคนพบศพวัยรุ่นคนหนึ่งถูกยิงตายในป่าละเมาะริมถนน จากการสอบสวนของตำรวจไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ น่าจะถูกลวงมาจากที่อื่น แต่ชาวบ้านรู้กันว่าผู้ตายชอบเล่นการพนัน และติดหนี้พนันของโต๊ะบอลสมชายอยู่หลายหมื่น ตำรวจจึงเชิญตัวสมชายมาสอบปากคำ แต่สมชายก็ให้การปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้อง เมื่อตำรวจไม่มีพยานหลักฐานที่จะเอาผิดได้ จึงได้ปล่อยตัวไป สมชายจึงสามารถลอยนวลอยู่ได้ โดยไม่สะทกสะท้าน และลำพองตัวว่ามีพ่อเส้นใหญ่ ยิ่งทำให้ชาวบ้านข้องใจมากขึ้น แล้ววันหนึ่งชาวบ้านก็ต้องตกใจตื่นกลางดึก เนื่องจากได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนแผดเสียงดังกึกก้องกัมปนาทไปทั่ว เมื่อสิ้นเสียงดังสักพัก ทุกคนต่างมุ่งหน้าไปดูต้นเสียงนั้น แต่นิจจาภาพที่ทุกคนเห็น คือร่างไร้วิญญาณของสมชาย ถูกยิงตายคารถเบนซ์คันงาม พร้อมลูกน้องคู่ใจอีก2 คนที่หน้าบ้านของตัวเองนั่นเอง โดยถูกยิงด้วยอาวุธสงครามหลายชนิด ถึงแม้ลูกน้อง2 คนจะมีอาวุธปืนประจำกาย แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ยิงตอบโต้เลยสักนัด เพราะโดนยิงถล่มจนรถพรุนทั้งคัน จากการสอบสวนของตำรวจก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ เนื่องจากไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ เพราะขณะเกิดเหตุเป็นเวลากลางคืน ตำรวจจึงตั้งแนวทางการสืบสวนไว้เรื่องหักหลังธุรกิจ และชู้สาว แต่จะด้วยสาเหตุใดก็ตาม การตายของสมชายในครั้งนี้ แม้เสี่ยสมชายผู้เป็นพ่อ จะมีบารมีมากแค่ไหนก็ไม่สามารถช่วยชีวิตลูกชายได้ เพราะกรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง นายจิต เคยมีอาชีพขับรถกระบะส่งงานไม้ จากอำเภอหนึ่งไปสู่อีกอำเภอ และอีกจังหวัดหนึ่ง ครั้งหนึ่งเขาดื่มเหล้าก่อนจะไปส่งของที่น่าน นั่งดื่มเพลินจนเกือบตีหนึ่งจึงรีบออกรถ เพื่อให้ถึงน่านตอนรุ่งเช้าพอดี ด้วยความมึนเมาเล็กน้อยจึงขับรถเร็วมาก เด็กที่ติดรถมาด้วยก็เมาหลับไปแล้ว พอรถออกจากตัวจังหวัดไปได้ไม่นานก็ถึงทางแยกใหญ่ นายจิตเห็นแล้วว่าเป็นสัญญาณไฟแดง แต่เห็นว่าถนนว่างอยู่จึงรีบเหยียบคันเร่งจนจมมิด แต่เมื่อผ่าไฟแดงได้ ก็เพิ่งเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งบึ่งมาทางขวามือ นายจิตเบรกไม่ทัน รถกระบะพุ่งเข้าชนรถมอเตอร์ไซค์อย่างจัง รถมอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยไปไกล รถกระบะขนไม้ก็เสียหลัก พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนพังยับ เด็กหนุ่มที่ติดรถมาด้วย เสียชีวิตคาที่ นายจิตไม่มีเวลาวิ่งไปดูรถมอเตอร์ไซค์ เพราะจากที่พยายามดูในกระบะไกลออกไปหลายสิบเมตร ก็พอจะเดาได้ว่าคงไม่รอด เขาได้รับบาดเจ็บที่อกและเท้า แต่ก็พยายามลืมความเจ็บ และเผ่นหนีไปโดยข้ามตัดทุ่งนากว้าง ไปออกยังอีกถนนหนึ่ง แล้วโบกรถหนีกลับย้อนลงมา และโบกรถต่อไปทางอีสาน เขาอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์พบว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์นั้น เป็นเด็กอายุ 18 ที่กำลังขับรถไปดูพ่อที่ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล และเด็กคนนั้นตายคาที่ นายจิตหนีลงใต้เพราะกลัวถูกตามจับ เนื่องจากเถ้าแก่ของตน มีสำเนาบัตรประชาชน และรู้จักพ่อแม่ของตนด้วย เขาหนีไปบวชอยู่ที่วัดป่า แต่ทว่าคืนแล้วคืนเล่า ที่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะฝันเห็นแต่วิญญาณของเด็กผู้ชาย ที่มาปรากฏในร่างชุ่มโชกเลือด บางคืนตื่นมายังเห็นวิญญาณเด็กผู้ชายยืนอยู่ที่ปลายเตียงด้วยซ้ำ นายจิตบวชอยู่3 ปีก็สึก แล้วไปได้งานขับรถให้รีสอร์ทแห่งหนึ่ง มีหน้าที่ขับรถรับส่งนักท่องเที่ยว จากโรงแรมและรีสอร์ท ทำงานอย่างมีความสุขนาน4 ปี จนคิดว่าคงจะหมดเวรหมดกรรม เพราะได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายแล้ว วันหนึ่งนายใช้ให้นายจิต ไปทำธุระที่จังหวัดใกล้เคียง เขาออกรถประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ขณะขับไปคนเดียวก็อดไม่ได้ ที่จะคิดถึงเหตุการณ์ร้ายในอดีต แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าตนขับไม่เร็ว และไม่ได้ดื่มเหล้าด้วย แต่ขณะขับไปถึงทางโค้งแห่งหนึ่ง ก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง วิ่งพุ่งเข้ามาหาอย่างเร็ว นายจิตจึงหักรถหลบไปทางขวาอย่างเร็วทันที รถกระแทกกับตีนเขาอย่างจัง นายจิตสลบคาที่ มาฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลก็พบว่าตัวเอง ขาหักข้างหนึ่ง ถ้าเขาตัดสินใจ หักหลบไปทางซ้าย ก็ต้องตกหน้าผาตายแน่ รถ10 ล้อที่ตามมาในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน บอกกับตำรวจว่าเห็นรถปิกอัพข้างหน้า หักเข้าชนเชิงเขาริมทางเอง ซึ่งเขาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน ตำรวจทางหลวงเองก็ไม่เห็นร่องรอยรถคันใดในบริเวณนั้นอีก ซึ่งถ้ามีการเฉี่ยวชนกันจริง ก็ต้องมีร่องรอยอย่างแน่นอน แต่นายจิตไม่กล้าโต้เถียงใครๆมากนัก เพราะเขารู้ตัวดี ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งเข้าชนเขานั้นคือใคร นายจิตเสียขาไปข้างหนึ่ง เขาขับรถไม่ได้อีก แต่เจ้านายก็ใจดี ให้งานแผนกซักรีดผ้าปูที่นอน และปลอกหมอนให้แก่เขา หลังอุบัติเหตุครั้งนี้ เขากลายเป็นคนพิการ ที่ไม่ดื่มเหล้า และเป็นคนชอบเข้าวัดเป็นนิจศีล บ้านของป้าน้อยนั้น เคยเปิดเป็นบ้านรับฝากเลี้ยงดูแลเด็กเล็กๆมาก่อน คล้ายเนอร์เซอรี่นั่นแหละ แต่เป็นการเลี้ยงดูแบบกันเอง สมัยก่อนป้าน้อยก็มีผู้ช่วยเป็นหลาน2 คน และจ้างมาช่วยอีก1 คน แต่ก่อนสามีของป้าน้อยเป็นทนายความ มีครอบครัวอยู่แล้วที่กรุงเทพ ป้าน้อยแกตั้งครรภ์เมื่อตอนอายุย่าง30ตอนนั้นแกเริ่มคิดมาก ไม่อยากให้สามีไปไปมามาระหว่างสองบ้าน จึงได้ไปหาหมอเสน่ห์อยู่ที่ตำบลเล็กๆ ไกลจากบ้านถึงเกือบ30 กิโล ไปทำเสน่ห์ได้ไม่ถึง2 เดือน สามีของแกก็ทิ้งบ้านใหญ่ที่กรุงเทพ มาอยู่บ้านเล็กที่ขอนแก่น และอยู่กินกับป้าน้อยอย่างมีความสุข จนเวลาผ่านไป7 ปีเต็ม เล่ากันว่าป้าน้อยต้องไปทำเสน่ห์กับอาจารย์คำทุกๆ3 เดือน อย่างสม่ำเสมอมิได้ขาด แต่ปรากฏว่าพอเข้าปีที่8อาจารย์คำแกเสียชีวิต ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะนับจากนั้นสามีของป้าน้อยก็เริ่มเปลี่ยนไป แกเดินทางไปเยี่ยมลูกเมียเก่าที่กรุงเทพบ่อยๆ จนทะเลาะเบาะแว้งกับป้าน้อย แกคงจะเครียดมาก วันหนึ่งแกจึงยิงตัวตาย ชาวบ้านลือกันว่าสามีของป้าน้อย สติเลอะเลอะเลือนเพราะถูกทำคุณไสยมานานปี ส่วนป้าน้อยหลังสามีตายแกก็เพี้ยนเหมือนกัน ชอบนั่งจุดเทียนเต็มบ้านจนดึกดึกดื่นดื่น บางทีก็เอาขี้ผึ้งมาปั้นเป็นรูปผู้ชายผู้หญิง แล้วก็พร่ำพูดอยู่คนเดียว ที่บ้านแกจึงเลิกรับเลี้ยงดูเด็ก น้องชายของแกเอาลูกแกไปเลี้ยงเพราะสงสาร ป้าน้อยแกเพี้ยนเพี้ยน แต่ก็อยู่ต่อมาได้อีก7-8 ปีจึงเริ่มสติแตก แกเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง และเดินเหม่อลอยไปตามถนน จำบ้านไม่ได้ จำญาติไม่ได้ ญาติญาติเลยพากันไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาที่กรุงเทพ ส่วนบ้านก็ให้คนเช่า ญาติแกก็เก็บค่าเช่าไปให้เป็นค่าขนมลูกของป้าน้อย ชีวิตป้าน้อยหยุดหายไปจากโลกแห่งความจริง เพียง5 ปีกว่าแกก็หายดี แกกลับมาอยู่ที่ขอนแก่น กลับไปอยู่ที่บ้านเก่าของแก แล้วเริ่มเพาะเลี้ยงพันไม้ประดับขาย โดยมีน้องชายช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่ ไม่มีใครกล้าถามถึงเรื่องในอดีต จึงไม่มีใครรู้ว่าแกจำอะไรได้หรือไม่ แต่แกก็ดูมีความสุขกับชีวิตใหม่ของแก แม้จะกลายเป็นคนเงียบขรึมไปกว่านิสัยเดิมของแก เมื่อสมัยเป็นสาว คนละแวกนั้นยังคงเล่าเรื่องของป้าน้อย ให้ลูกๆหลานๆฟังว่า ชีวิตของแกต้องพลิกผัน และพบกับข่าวเคราะห์เช่นนั้นก็เพราะแกทำกรรมไว้กับผู้อื่น และกรรมที่ก่อเอาไว้ก็คือ การทำเสน่ห์ยาแฝดนั่นเอง เมื่ออายุเต็ม 20 ปี ลูกสาวของคุณแดงก็ท้องกับแฟนหนุ่ม ซึ่งเป็นลูกของคนยากคนจน ที่คุณแดงเห็นว่าไม่คู่ควรกับหนูปุ๊กของตน ลูกยังไม่จบมหาวิทยาลัย จะมาท้องโตได้ไง คุณแดงโกรธจนแทบจะบีบคอลูกสาวคนเดียวให้ตายคามือ แต่ก็จำใจขับรถ พาลูกสาวไปคลินิกทำแท้งเถื่อนที่นอกเมือง ซึ่งขณะนั้นหนูปุ๊กตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้ว หลังจากรักษาตัวจนแข็งแรงดี ก็ไปเรียนต่อดังเดิม แต่เรียนได้อีกเทอมเดียวก็หนีออกจากบ้านไป ทั้งๆที่จะเรียนจบอยู่แล้ว คุณแดงน้ำตาตกทุกวัน เพราะทั้งคิดถึงลูกสาว และทั้งช้ำใจที่เลี้ยงลูกไม่ได้ดี คุณแดงไปดูแลร้านดอกไม้ที่อยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่งด้วยตัวเอง แล้วก็เปิดร้านผ้าไหมอีกที่โรงแรมหนึ่งด้วย เพราะอยากทำงานมากๆ จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์หนักกับการคิดถึงลูก ซึ่งงานก็ช่วยได้พอสมควร หนูปุ๊กหายไปปีเดียวก็โทรกลับมาบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วง หนูสบายดี หนูคิดถึงแม่นะ แล้วก็วางสายไป บางครั้งหายไปอีก6 เดือนก็โทรมาแต่ไม่พูด สักครู่ก็วางสาย เวลาผ่านไป4 ปีหนูปุ๊กกลับมาหาแม่ ในสภาพท้องแก่ คราวนี้คุณแดงจำใจพาลูกไปฝากครรภ์และทำใจว่าจะต้องเลี้ยงหลานที่กำพร้าพ่อต่อไป หนูปุ๊กคลอดลูกสาวในขณะที่ธุรกิจของคุณแดงเริ่มมีปัญหา คุณแดงจ้างพี่เลี้ยงเด็กถึง2 คนมาช่วยเลี้ยงหลาน อีก5 เดือนต่อมาก็ต้องปิดร้านผ้าไหม ร้านดอกไม้กิจการก็เริ่มทรุด ชีวิตมีแต่เรื่องราววุ่นๆตลอด จะทำอะไรก็มีอุปสรรคเสมอ พอลูกครบ1 ขวบ หนูปุ๊กก็หนีออกจากบ้านไปอีก คราวนี้คุณแดง ได้ข่าวจากเพื่อนว่าลูกสาวไปมีแฟนฝรั่งอยู่ที่ LA คุณแดงพยายามติดต่อเพื่อนให้ช่วยหาที่อยู่ของลูกสาวให้ได้ คุณแดงต้องปิดร้านดอกไม้ และต้องขายรถเบนซ์เอาเงินใช้หนี้แบงก์ ตัวเองเปลี่ยนมาขับรถญี่ปุ่น และต้องทำตัวเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงวัย4 ขวบ ในขณะที่ตัวเองอายุ 48 แล้ว ปีต่อมาหนูปุ๊กกลับมาพร้อมกับแฟนฝรั่งคนใหม่ หนูปุ๊กในวัย 30 ปีดูสดใส และมีอารมณ์มั่นคงมากขึ้น เธอบอกกับแม่ว่า หนูเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่อเมริกาค่ะ เขาว่าถ้าเราทำแท้งน่ะ เราจะบาปมาก ทั้งตัวหนูและแม่ด้วย มิน่าทำไมหนู ถึงต้องไประหกระเหินตกระกำลำบากมาตลอด10 ปีเต็มๆ แม่ไม่รู้หรอกว่าหนูเจออะไรมาบ้าง แม่เองก็จับทำอะไรเป็นพลาดหมดไม่ใช่หรือคะ พี่เขาแนะนำให้ไปทำบุญ หนูก็ตะเวนทำบุญอย่างหนัก ทั้งสังฆทานและไถ่ชีวิตโคกระบือ ซื้อปลาซื้อหอยไปปล่อย หนูทำอยู่3 ปีเต็มๆนะแม่ ทุกอย่างถึงได้ดีขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ไม่มีอะไรมาปิดๆกั้นๆอีกเลย คุณแดงลองทำอย่างที่ลูกสาวแนะนำ ทำบุญอย่างต่อเนื่องนาน1 ปี ชีวิตก็เริ่มสดใสขึ้น ปีต่อมาคุณแดงก็ไปอยู่กับโนปุ๊กและแฟนที่อเมริกา ไปเปิดร้านอาหารไทยและร้านดอกไม้ มีชีวิตที่สุขสบายตามสมควร และคุณแดงก็ยังเป็นตัวตั้งตัวตี ในการจัดงานบุญที่วัดไทยใน LA อยู่เสมอ ไม่เคยขาด นางเพ็ญนั้นเป็นแม่ม่ายผัวทิ้ง จึงไปอาศัยอยู่กับหลานสาวคนหนึ่ง ที่เพิ่งได้รับมรดกก้อนโตจากพ่อที่เสียไปด้วยโรคมะเร็ง เมื่อหลานสาวจะแต่งงานกับคนรัก แล้วย้ายไปจังหวัดอื่น นางเพ็ญก็เกรงว่าตนจะไม่ได้ผลประโยชน์ด้วย จึงพยายามหาทางขัดขวางกลั่นแกล้งทุกทาง เช่นใส่ร้ายป้ายสี ว่าแฟนหนุ่มของหลานสาวนอกใจ จนในที่สุด ทั้งคู่ก็ไม่ได้แต่งงานกัน นางเพ็ญก็ได้เปิดร้านทำผมสมใจ ด้วยเงินของหลานสาว หลายปีผ่านไปมีพ่อเลี้ยงวัยกลางคนที่ร่ำรวยมาก มาติดพันหลานสาว นางเพ็ญก็พยายามตีสนิท และหว่านเสน่ห์กับพ่อเลี้ยง พยายามให้พ่อเลี้ยงชอบตน และเป่าหูว่าหลานสาวไม่ได้ชอบพ่อเลี้ยง เพราะแก่คราวพ่อ ในที่สุด พ่อเลี้ยงก็หายไป ไม่มาติดพันหลานสาวอีก อีก2 ปีต่อมานางเพ็ญก็ได้สามีเป็นชายอ่อนกว่า นางทุ่มเทปนเปื้อด้วยเงินทุกอย่าง แต่เมื่อรู้ว่าสามีนอกใจ นางเพ็ญจึงตามไปยิงสามีและชู้รักตายคาที่ ตัวเองต้องติดคุกอยู่หลายสิบปี และกลายเป็นคนบ้าๆบอๆไปในที่สุด ส่วนหลานสาวกับพ่อเลี้ยงนั้น คงจะเป็นเนื้อคู่กัน จึงได้แต่งงานกันในภายหลัง ปาปานัง อาการนังสุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบแต่ความสุข